ก็สวัสดีกันด้วยครับผมก็วันนี้มารีวิวเทปคาสเซ็ตนะครับผม ของวงลาบานูนนะครับ อัลบั้มนมสดนะครับผม นี่สภาพ ก็ราคาปกนะ99 บาทครับผม นี่ครับสภาพด้านหลังนะครับ ก็มาดูสภาพปกกันหน่อยนะครับ สภาพปกนะ นี่ครับผมสภาพปกด้านหลังนะครับ สภาพปกด้านหลัง นะครับผมมีกี่เพลงครับผม1 2 3 4 5 เพลง6 เพลง7 เพลง8 เพลง9 เพลง10 เพลงครับผม นี่ สภาพปกนะครับ สภาพปกด้านหลังนะครับผม นี่นะครับผมมีรายชื่อเพลงนะครับนี่ครับผม ภาพปกด้านหลังนะครับ ก็ นี่นะครับ มีรูปศิลปินอยู่ด้านหน้านะครับสั่งโปรดก็จะมีอัลบั้มเทปนะครับผม เป็นอัลบั้มนะครับ นี่ลาบานูนนมสด นี่ ก็ต่อมาดูในส่วนนั้นของอันนี้นะครับ ตัวม้วนเทปคาสเซ็ตนะครับ นี่หน้า A นะครับ มาดูว่ามีเพลงอะไรกันบ้างมา เพลง หน้า A นะครับมีเพลงยามหนักใจ Help Me Please นะครับผม เพลงที่ 4 ไม่ใช่อย่างนั้น No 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 เพ้อนะครับ หน้า B นะครับผมก็มีเพลงอมยิ้มความรู้สึกรักผมเพ้อแล้วก็นมสดนะครับรอนะครับ นี่สภาพเป็นตัว ตลับเทปสีใสนะครับ ก็จะมี นี่นะครับ เขี้ยว หักนะครับ การโดนอาทับแล้ว นี่นะครับ สภาพเทป นี่นะครับม้วนเทปนะครับ ก็ นี่นะครับ สภาพปก นี่สวยงามเลยทีเดียวเชียว นะครับ นี่ มาดูอีกรอบนะครับภาพปก สวยจริงชอบอ่านมากเลยด้านหลังเนี่ยด้านหน้า อ่านเล่นสนุกดีครับเพลินด้วย นี่นะครับ เพลินจัดครับผม นะครับ นี่สภาพ นี่ ครับผม ก็ยังไง นี่นะครับผม ยังไงพ่อถ้าชอบการรีวิวของผมก็ กดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมที่รับดูจนจบครับสวัสดีครับผม